ลมจ้อยๆเลยครับ ลมแรงขนาด ลมหนาวนะครับฝนตกลิน นะครับลุงหว่างก็ทำกับข้าวอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ล้มลม นะครับตั้งหม้อไว้ก่อนนะครับตั้งหม้อไว้อยู่ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะใส่ เนื้อหมูนะครับ ครับตอนนี้หม้อมันเดือดแล้วนะครับ ใส่เนื้อหมูไว้ก่อนเลยนะครับ มะเขือได้กำหนึ่งนะครับเนี่ย มะเขือ นะครับยังไม่ได้ตำพริกตำแจ่วอยู่ตำนี่อยู่นะครับ เดี๋ยวระวัง ตำก่อนนะครับ ตำแจ่วก่อนนะครับ กระเด็นกระดอนหมด เดี๋ยวเอาน้ำคล้องเอา แกงหมูแกงกินเที่ยงนะครับ แกงเผื่อตอนแรงนะครับเผื่อน้องตองกลับมานะครับวันนี้ลุงหว่างก็ไปนาไปสวนสาย นะครับก็พักผ่อนไปด้วยนะครับ พักผ่อนไปด้วย เพราะว่าลุงหว่างก็ทำงานที่บ้านนะครับ ไปนาไปสวนก็ไม่มีเวลาทำงานที่บ้าน กลับมาตอนแรงก็มันก็ค่ำนะครับ ทำนู่นนี่อยู่นะครับหลายอย่าง นะครับเดี๋ยวก็ใส่ผักใส่อะไรก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นผักคำพูนะครับ เขาเรียกว่าผักคำพูผักอีเลิศนะครับ เนี่ย ค่อยมองไม่ค่อยเห็นนะเท่าไหร่เนาะ ผักคำพูผักอีเลิศ ผักอีตูนะครับ ถ้ามีหน่อไม้เค็มหน่อไม้ส้มนะครับก็จะใส่อร่อยอร่อยนะครับ ใส่พอประมาณ เดี๋ยวเขาลด บัว เดี๋ยวฝาปิดหม้อปิดไว้ก่อนมันลม ลมแรง นะครับนี่ก็ลงมาก็ปรุงแค่ปลาร้านัวๆใส่นะครับเพราะว่าเครื่องปรุงอย่างอื่นลุงหว่างใส่ไปพร้อมกับ ตั้งหม้อแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างค่อยซิมดู เอ่อซิมดูก่อนนะครับ เผ็ดแท้บัดนี้ จางไปหน่อยนึง ต้องใส่พอประมาณ ครับลุงก็ผ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ จับ เลย เลย ปิดฝาไว้ก่อน เอาปืนใส่ก่อน เออ นะครับซิมดูก่อนนะครับซิมอีกก่อน เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็จะเอาลงแล้วทำมะเขือสุก ลมตลอดเลยครับวันนี้ วันนี้ลมทั้งวัน วันนี้ลมทั้งวันเลยบรรยากาศก็ดีดีไม่ร้อนนะครับ ไปทำงานนี่ก็สะดวกสบายเลยนะครับมันไม่ร้อน เดี๋ยวระหว่างซิมดูอีกก่อนนะครับ ซิมแล้วซิมอีกนะครับวันนี้ <laughs> โอ้ย วันนี้ทำกินไม่ตรงเป้าเท่าไหร่นะครับ มันจางไปหน่อยนึง ต้องเติมน้ำปลาเติม อะไรหลายครั้ง ตอนนี้อร่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะได้เอาออกแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดู หน้าตาแกงของลุงหว่างก่อนนะครับ ดูกันเลยนะครับคุณหน้าฟดบุ๊บบุ๊บอยู่นะครับโอ้ยเป็นแต่แซ่บเท่านะ อืม อันนี้แกงหมูนะครับ น้องตองเลิกเรียนมาก็น้องตองก็จะได้กินแกงหมูแซ่บๆนะครับ นี่เลยฟดบุ๊บบุ๊บอยู่นะครับกินร้อนๆยามเที่ยงนี้นะครับ มากินข้าวกันเลยนะครับ เอาละครับมากินข้าวนะครับ ข้าวเที่ยงก่อนนะครับ ไม่มีผักกับนะครับ ก็ แกงใส่เรียบร้อย เอฟ ซี ใจดีทุกคนทุกท่านนะครับกินข้าวแซ่บๆนะครับ ข้าวนะครับ